สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนั่งขับ 6 แถวจานคู่ลูกปืนนะครับผม เตรียมส่งลูกค้านะครับ2เครื่องพร้อมกันวันนี้ ส่งที่จังหวัดสกลนครนะครับ1เครื่องแล้วก็ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม นี่นะครับ2เครื่องนะครับ วันนี้ สกลนครอุดรธานีนะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับผม รุ่นนี้ราคาเครื่องอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทยังไม่รวมจัดส่งนะครับผม เป็น6แถวจานคู่ลูกปืนนะครับ6แถวจานคู่ลูกปืน ใส่รถไถนั่งขับนะครับ ตั้งแต่14แรงขึ้นไป จนถึง60แรงได้นะครับ ตัวนี้ คุณสมบัตินะครับ หน้ากว้าง1เมตร30นะครับ หน้ากว้าง1เมตร30ระหว่างขาจะอยู่ที่25เซนนะครับ25เซนไล่ไปเลยครับ25เซน นี่นะครับ ความสูงนะครับ จาก พื้นนะครับ สู่คานด้านบนนะครับนี่ครับ คานด้านบนพื้น ประมาณ60เซนได้นะครับ60เซนได้ จานแหวกนี้ขนาด12นิ้วนะครับ12นิ้วใหญ่ แบบลูกปืนนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นขากบ กบดินให้ไปกบข้าวนะครับ ถังข้าวนี้ใส่ได้ถังละ10กิโลขึ้นไปนะครับ10กิโลขึ้นไป2ถังก็ประมาณ20กิโลนะครับ แต่ว่าใส่ได้เยอะอยู่นะครับ แถมจานให้ด้วยนะครับ1คู่นะครับจาน1คู่ สลัก3ตัวนะครับ สลัก จานที่ติดมากับตัวเครื่องจะเจาะมา4รูนะครับ4รู แล้วก็จานที่แถมให้จะเจาะมา6รูนะครับ6รูนี่ครับ6รู จานที่ติดมากับตัวเครื่องนี่ข้าวจะลงเป็นหลุมนะครับ หรือเป็นกอนะครับ ห่างประมาณ 20-25 เซนนะครับ ส่วนจานที่แถมให้จะลงถี่กว่าเดิมนะครับ ประมาณ 10-15 เซนนะครับ ตัวนี้ เป็น สินค้าที่ขายดีนะครับ เครื่องหยอดข้าว ตอนนี้กำลังเริ่มแล้วครับ ก็ลูกค้าก็ซื้อไปเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ก่อน เวลาถึงหน้าหยอดก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ กงจักรด้านหลัง1ตัวนะครับ ด้านหลังนะครับ ราคา 20,000 บาทนะครับ ส่งลูกค้าอยู่ที่ จังหวัดสกลนครแล้วก็อุดรธานีนะครับผม ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่งก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่จังหวัดนะครับผม แล้วแต่ภาคนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ สนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062 754 5665 094 469 9224 ครับ เดี๋ยวพาดูถังด้านบนนะครับนี่ ตัวถัง นี่นะครับ เหล็กหนานะครับผม ลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไปเมื่อกี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ